เขาจะได้สิบสามนาที มาขึ้นเวทีไลฟ์สดค่ะ ไม่รู้ว่าพี่น้องมองเห็นหน้าแม่ครูหรือเปล่ามันสา
มันสิบ่นั่นบาดมันสิบ่หลุดบาด เพราะว่ามันใกล้
อำเภอพรเจริญค่ะ
อำเภอม่วง
นะคะ ไหนเลย
สถานีฟังสัญญาณเนาะ
ยังบ่มาอยู่บ่แม่นบ่กดส่งบ่
ส่ง
บ่มา
ฮะ
บ่มาเพราะว่าถ้ามามันสิ
ไม่ก็น่า
นะคะ ไลฟ์สดอยู่ในรถค่ะตอนกลางคืนค่ะนี่ มันคุณครูไพลินก็ยังนั่งอยู่กับ คุณป้าอยู่ค่ะนั่งอยู่ข้างๆคุณป้าอยู่
มันก็เห็นชัดอยู่เด้ ว่าเห็นบ่ชัดเลย
สุดการไลฟ์สดจ้าขอบคุณค่ะ มาลงค่ะ เขาจะได้สิบสามนาที
โอ้ยงานฮอดย้อนนี่ล่ะ
คอมเมนต์คุยกันได้นะคะคุณครู ไพลินก็ยังนั่งอยู่กับ คุณป้าอยู่ค่ะนั่งอยู่ข้างๆคุณป้าอยู่หลุดค่ะ เน็ตของแม่ครูมันหลุด
เบิ่งไป
แง่ออกก่อนเด้อสัตว์ไม่ต้องไล่หัวมันดอกมีปัญหา
อืม
หลายเดี๋ยวเขาสิไม่ อาชีสันเบิดอายุของแม่ อาจ้า จ้า มาแล้ว
ได้แล้วบ่
หลุดค่ะพี่น้องค่ะ นะคะเพราะว่าเราไม่ได้ไลฟ์อยู่ที่บ้านเนาะค่ะ
ยกโทรศัพท์ขึ้น
สวัสดีค่ะพี่น้อง นะคะทักทายก่อน ลูก มันสา
มันสิบ่นั่นบาดมันสิบ่หลุดบาด เพราะว่ามันใกล้
จะไปฮอดบ้านแม่จังสิไล่ไหมเนาะ
โอ้ย
เพราะว่ามันดับ หลุดค่ะ เน็ตของแม่ครูมันหลุด
เบิ่งบาด
กำลังเดินทางไปเอ่อ จังหวัดบึงกาฬยังไม่ถึงค่ะพี่น้องค่ะตอนนี้ค่ะ
เข้ามาทัก โอ้จักยัง
ถือว่าเฮ็ดเล่น
หืม
ถือว่าเฮ็ดเล่น
แล้ว เข้ามาทัก
ไปตัวมันคือไปออกอันเก่ามันตัว
อันนี้ว่าอันเก่าวะนี่
อืม เลื่อนไหม
เขานี่แม่นบ่
อืมเห็นแล้ว
มันไปแล้วยังของบ่
บ่
โอ้
บ่ทันมา ตอนนี้แม่ครูกำลังเดินทางค่ะ
เงยหน้าสูงมันค่อยสิได้ว่า ขึ้นบ่ฮะนี่
ขึ้นเออปืนไว้ห่าง
ของพ่อนะขึ้นบ่
ขึ้นแล้ว
โอ้ยคันยามเฮากดอันคอมเมนต์แล้วอันที่เป็นรูป คือจังแป้นพิมพ์นี่น้อยๆอะนะ แต่บางนั้นมันค่อยขึ้นมา บ่ฮอดไสจักเทื่อดอกมื้อนี้
ข้างหน้า
เดี๋ยวฮอดหม้องทางของขวางก่อน
มันก็แจ้งอยู่เดะล่ะไปไปทางพุ่นมันก็แจ้งอยู่หน้าคน นะคะ
คุณท่านไปบ่ ไปแล้วบ่
ไปแล้วแม่ก็พาซื้อ สดค่ะพี่น้อง แสงสว่างมันก็ เอ่อไม่แสงแสงสว่างมันก็ ไม่เท่าไหร่
ศูนย์เอ่อ
แม่ออกก่อนเด้อสันบ่ต้องไล่หัวมันดอกมีปัญหา
อืม
หลายเดี๋ยวเขาสิมา อาซีซั่นเบิดอายุของแม่ อ่าอืม
แม่นบ่นี่
ถ่ายถ่ายทอดสดไปแล้ว อืมมันบ่ชัด นี่มันเห็นมันมันสิขึ้นอยู่หม้องคอมเมนต์
บ่
มันก็แจ้งอยู่เดะล่ะไปไปทางพุ่นมันก็แจ้งอยู่หน้าคน สดค่ะพี่น้อง แสงสว่างมันก็ เอ่อไม่แสงแสงสว่างมันก็ ไม่เท่าไหร่ ปู เอ่อขอบคุณพี่น้องมากๆนะคะที่เอ่อ มาส่งกำลังใจให้ทางนี้ก่อน อ่าบ่ทันเห็นอยู่
เงยหน้าสูงมันค่อยสิเห็นว่า
แง่ออกก่อนเด้อสัตว์บ่ต้องไล่หัวมันดอกมีปัญหา
อืม
หลาย เดี๋ยวเขาสิไม่ อาชีสันเบิดอายุของแม่ อ่าสำหรับวันนี้นะคะ ขอขอบคุณคุณพ่อพิทักษ์พงศ์คุณครูไพลิน คุณลุงก้านนะคะ เอ่อ อืม
แม่นบ่นี่
ถ่ายถ่ายทอดสดไปแล้ว นะคะพี่น้อง เพราะว่าเราไลฟ์อยู่ ในรถค่ะ ขอโทษขออภัยนะคะพี่น้องที่แวะมาทักทาย มาเป็นกำลังใจให้ค่ะ คือมันจะอยู่ บ่รู้